คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย ครับ สวัสดีครับผมก็มาเจอผม TheMr.ISEEYOU นะ มาเจอกันอีกแล้วเกม Unturned ก็ยังไงครับเรามาต่อกัน รอบนี้นะฮะ เอาเป็นว่าเราจะมาตบ ลุงไม่ โอ้โห มันเกิดบ่อยๆนะซอมบี้เนี่ยมันอะไรอะไรนะ ปึ้ง โอ้ ดังดีนะ ต้องบอกว่าดังดีอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  จะตายแล้วเลือดเหลือ10เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย อันนี้ก็อะไรเนี่ย น้ำมันเหรอ เฮ้ยถังน้ำมันเหรอ มันใช่แน่ๆครับผมว่านะน่าจะเป็นถังน้ำมัน หรือว่าผมคิดไปเอง มันถังน้ำมันแน่ๆครับผมว่านะ แน่ผม เราได้กระสุนปืนมาแล้ว ไอ้เล็กๆนั่นคือกระสุนปืนลูกซองนี่เองฮะ สุดท้ายเราก็รู้มาแล้วนะ เฮ้ยนี่คืออะไรครับ เดี๋ยวนะ โยนแป๊บ เก็บแป๊บ เก็บมาดิ เอ้า ไงโยนแล้วเก็บไม่ได้อะ ทำไมเก็บไม่ได้ครับ sorry sorry มันบอกว่า sorry ด้วย มันเป็นเหตุจังได ถึงเก็บบ่ได้นะฮะ ฮะ เก็บบ่ได้ก็บ่ต้องเก็บดอก เก็บบ่ได้เราบ่ได้เก็บ มันคือเกราะป้องกันนะเป็นชุดอะไรทักอย่าง จะว่าไปแม่งเราไม่มีรถนะ ถ้ามีรถมาแม่งเจอถังน้ำมันเนี่ยหรูเลยอย่างหรูอะ ขี่รถไปเที่ยวยุทธจักรได้สบายอะแต่ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่อง การเอาชีวิตรอดนะเลือดเราเหลือกระมองก็น้อยเนี่ยน้อยนิดนี่ น้อยนิดเดียวนะฮะ เล่นคนเดียวจะว่าไปมันก็เหงานะสำหรับเกมนี้นะผม ทำไมเซิร์ฟเวอร์มันขึ้นชื่อกู2 คนอ่ะ ไม่เข้าใจว่ะ ช่างมันเถอะ เราเดินวนแต่หมู่บ้านสองหมู่บ้านนี้ก็พอ เราไม่ต้องไปนงไปไหนแล้ว เอ้ย เอ้ยตกใจ อะไรวะ มาถึงก็แม่ ได้ข่าวว่าพวกเยอะเลย พวกเยอะ มา แม่งมันจริงๆฮะ มาแล้ว โอ้ มาแบบนั้นเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ my god แม่งตรงนั้นมันน่าไปมากครับ <laughs> ตายบ่อยๆนะพี่วะ เฮ้ยพี่ไม่เน้นแบบ เอาชีวิตรอดแต่เราไม่ค่อยรอดครับไม่รู้เป็นอะไร <laughs> เฮ้ยมัน ใครแม่ง เป้ามันเล็กเกินไปสายตาไม่ค่อยดี แม่งเป้ามันเป้าแบบ อันก็จิ๊ดเดียว หมู่บ้านแห่งนี้มันมีความหมาย มีซอมบี้มากมาย เนี่ยไอเตี้ยนี่แหละ ไอตัวเตี้ยนี่แหละมันจะกะจังหวะยังไงครับ กูยอมจนตายเลยแหละไม่สนใจแล้ว ถ้าตัวใหญ่นี่รู้เลย ไม่มันก็กูเลยตายจนได้อะไรตายง่ายยังวะพี่ มันแบบนี้เลยน้องเอ้ย มาทะลุค่ายทหารแล้วค่ายสนามบินหรือเปล่า airport อะไรสักอย่าง นี่เราอยู่ทางด้านหลังนะเมื่อกี้เราก็ไปตายในค่ายนี่แหละ ช่างเป็นอะไรที่เลวร้ายมาก คนร้าย มาถึงก็เจอแล้ว กระโดดกระโดด เฮ้ยเกมนี้กระโดดไม่ได้ อ้าวมาดิ เฮ้ยอย่าตีกู เอาไงอะ แบบนี้น่าเล่นหน่อยอย่างกับวอซีครับ แน่ แน่แล้วก็ยืนขึ้น ว้าว รู้วิธีแล้ว มา แล้วพี่ก็กระโดดขึ้นถังขยะ แล้วพี่ก็เจอปืน เอ้า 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 เหตุใด เน่เน่เน่ อ้าวตีไม่ถึงอีกเอาไงดีวะเนี่ย เอาไง ต่ำกว่านี้ได้ปะ เฮ้ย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 กูตายเลย คิดว่ามันจะบั๊กได้ ไม่ได้เว้ย เป็นการเอาชีวิตรอดที่ลอยถ้วยมาก ชาวาบเล่นไปเรื่อยๆนะ อย่ามาถือสานะ คือคนเรามันถนัด ไม่เซ็ตทุกอย่างเลย โอ้ ไม่ได้ผ่านการแนะแนวมาเลยเกมนี้โอ้โห โดเอ้ย ถ้ามีคนแนะแนวบ้างอะไรบ้างนะคงจะดีฮะ ที่รู้ซอมบี้ดักมาแล้วขึ้นมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยตกใจ แม่งแบบไม่ทันตั้งตัวเลยวะอู้ ชอบวะ โอ้โห มึงเอ้ย อย่างใหญ่อะ บอกตรงอย่างใหญ่อะ โอ้ นี่แหละกูไม่ต้องกะจังหวะเอ้ยอะไรเนี่ย เคาน์เตอร์เซอร์วิสไม่มีอะไรเลย เฮ้ย มา โอ้ช่วยสุดยอด โอ้ชิ้นนี้มัน เฮ้ยนี่มัน เมล็ดพืชหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาลอยอะพี่นะ เฮ้ยอาวุธขอร้องอย่าพังเถอะชอบมากอันนี้ เฮ้ยอาหาร การแดกแครอท โอ้ โอ้ของกิน โอ้ของกินเพียบ นี่เดี๋ยว นะครับอันนี้มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันคืออะไรทักอย่าง อ้าวติดเชื้อด้วย เหี้ยแล้วไง โดเอ้ย ของกินกินหมดเลย เฮ้ยสีเขียวๆกูไม่กินแล้ว ดื่มน้ำก่อน แก้กระหาย เฮ้ยทำไงอ่ะ เฮ้ยอยากเอาชีวิตรอดครับได้ดาบดีมาแล้ว เฮ้ยนี่ไม่ได้อะไรวะ ของกินเพียบว่ะ น้ำก็มีเว้ย โอ้โหกระทะ มันกระทะชัดๆ drop เก็บอันนี้ครับ water น้ำมันคือน้ำ เราจะทำยังไงให้เชื้อมันลดวะเนี่ย ติดเชื้อ เขาติดเชื้อโอ้ อุ้ยนี่อีกอันหนึ่ง โอ้ สุดยอดว่ะตรงนี้สถานที่อย่างนี้มันสุดยอดมาก คือผมมีปัญหาผมติดเชื้อทำปลื้อดิ แน่ช่วยดีนะ อ้าวเพิ่มเป็น75แล้ว โอ้ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะตอนนี้ ชีวิตมันยิ่งย่ำแย่ไปกว่าเก่าแม่งน้ำขวดเขียวๆกูจะไม่แดกแล้ว เอาไงดีวะ เฮ้ย แม่งเมืองนี้โคตรใหญ่อะตรงนี้เป็นหมู่บ้านโคตรใหญ่อะ โอ้ เฮ้ยแม่งต้นไม้ขึ้นในบ้านแล้ว เฮ้ยเขียวๆนี่กูไม่กินติดเชื้อแน่ เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว เออ เอาไงอะโอ้ โอ้โอ้ สุดยอด เออ ขาวมาเบลอๆจ้ะกูยิงใต้ห้องไง ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้มีปืนนะครับ ร้อยครับร้อย เราร้อยได้นะเรามีปืนนะ หมู่บ้านมันใหญ่ดี ปึ้ง เฮ้ย ตรงนี้ตรงที่กูตายนี่วะ ช็อกโกแลต เก็บปะ เก็บไม่ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย ใครใครใคร เออ เออเป็นไง ไม่มีกระสุนแล้ว ปัญหาโลกแตก เราก็ drop มันทิ้งซะ มันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลย เราก็มาหาอันใหม่ โอ้โอเคเหรอมาฝาก อยากให้ผมได้กิน เฮ้ย เครอทก็ติดเชื้ออีก ไม่พักทำอะไรแล้ว นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องก็โปรดอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแรงตายนะครับนะ แม่ง เฮ้ยเข็ม ฉีดยา มันต้องเป็นยาแน่ๆดรอปเพราะเราไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร โอ้ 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 เยอะเยอะเยอะ มาน้อยไม่กลัวกลัวมาเยอะ โอ้ เฮ้ยเลือดน้อยอ่ะ ทำไงดีวะ โอ้โหย โอ้เจอขวาน ไอ้เหี้ยไว้ตัดไม้ทำลายป่า โอ้มีขวานมีบาดาบนี่โอ้โหครบเลยเนี่ยครบของแล้วเนี่ย เดี๋ยวเพื่อมันจะช่วยได้ดรอป เข็มฉีดยา F 2เฮ้ยลด มันลดจริงๆด้วยครับ จะว่าไปมันลดลงไปแค่เท่าไหร่อ่ะ โอ้เลื่อยโอ้ อะไรวะ sleeping หลับ ฮะอะไรวะ sleeping เตียงนอน โอ้ บ้านกูเรียกว่าปืนนะครับนะ โอ้โหนี่มัน โอ้ โอ้ไอเทมเยอะแยะ โอ้กาลุยเซเมตนะครับนะ โอ้ย ตอนนี้ผมอยากได้กระเป๋าครับ บอกตรง เดี๋ยว โอ้ ไม่ทันเลยเนี่ย เฮ้ย เอาชิบหาย เอา มันใช้กระสุนหรือเปล่าเนี่ย คือแบบปืนทิ้งได้นะเนี่ย เฮ้ยไฟฉายไม่ใช้ครับไม่ใช้ไม่ใช้ไม่จะเป็น กด R ไม่ได้วะ มันไม่ใช่กระสุนของปืนนี้อ่ะ เดี๋ยว ดรอปทิ้งครับ เก็บนุ่ม คนเราต้องแดกนุ่มดื่มน้ำ ลดความหิวไปได้แล้ว เฮ้ยเรามาอยู่ที่แบบดีมากครับตรงนี้ กระสุนปืนเยอะว่ะ เฮ้ยลำกล้อง นี่ไงกระสุน ใช่หรือเปล่าวะ มันใช้ทำอะไรครับ อ้าว มันคืออิหยังวะ นะ กดตัว R กดตัว V ไม่ใช่เหรอ มันใช้ไม่ได้เหรอครับ ดรอปสิครับ เอา ดรอปซะงั้นครับ เราเก็บลำกล้องฮะเราจะติดลำกล้องเลยนะครับนะ เฮ้ยติดไม่ได้ครับมันคราฟเหรอ หรือว่ามันต้องคราฟวะ แล้วมันคราฟไงอะ เฮ้ย โอ้โหเอ้ย เล่นแบบมั่วๆนะครับผมยอมรับเลยว่าเล่นมั่วจริงๆเกมนี้ ผมเนี่ยครับเล่นมั่วไม่ใช่เกมมั่ว อาเชียยละกะ ดาบอันเดียวอยู่นะผมว่า มันคือเครื่องอะไรวะ มันคือเครื่องอะไรสักอย่างครับ คือค่ายทหารไม่มีกระเป๋าว่ะ มีแม็กปืนเยอะแยะเลย แม็กปืนนี่มันใช้ได้เปล่าวะ ฝานก็อยากจะเก็บไว้ กระเป๋าก็ไม่มี ติดเชื้อก็ติดเชื้อ เอามาจากไหนครับพี่ โอ้ เอาไงดีวะ คืออยากจะกลับมาอีกครั้งนะที่ตำแหน่งแห่งนี้ โอเค คลิปนี้เรา จบดีกว่านะฮะจบไว้ เพียงแค่เท่านี้นะไว้เจอกันใหม่กับผม TheMr.ISEEYOU นะปีหน้าฟ้าใหม่นะคงได้เจอกันอีกนะสำหรับเกม Unturned นะครับ Unturned ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดนะอ่านไปแล้วนะครับผม ก็ bye bye นะครับผมจวบจวบครับ ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะแต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลยแต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม